คลิปนี้เราจะมาลองผสมอัศวินพิเศษกันดูนะครับผม สามสิบ คู่ปฏิบัติ ชาหวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมปอนนะครับผม <coughs> โอโอเค เสียงแบบเดิมดีกว่านะครับผม วันนี้เราจะมาผสมอัศวินนะ แต่จะเป็นอัศวินพิเศษนะครับ เราจะตามหาพวกอดีตเซเว่นไนท์นะครับ เราจะมาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีห้าดาวประมาณกี่ตัววะ ลืมละ แต่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็อัศวินสี่ดาวอีก นี่นะผมก็สะสะสมมานานนะ เราจะมาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ อดีตเซเว่นไนท์อะไรเงี้ย พวกอีฟหรือไม่ก็จูดาส โอเคนะครับผมเราก็จะไปเริ่มผสมกันเลยนะ นี่ก็ประมาณนี้ โอเค เราจะเริ่มใส่ทีละนิดนะ นี่นะผมเชื่อว่ามันต้องมาเยอะแน่นอน ลงไปขนาดนี้มันต้องมาอีฟสักตัวก็ยังดี โอเคเริ่มกันเลย <laughs> นี่มันอะไรกันครับเนี่ย น้ำตาจะไหล <laughs> แต่ไม่เป็นไร โอเคนะครับผมเราจะไม่เสียดายนะ แค่ไม่กี่ตัวเองเดี๋ยวก็หาได้ใหม่ เราไปผสมกันต่อเลยนะครับ รอบนี้ก็จะมีแต่อัศวินสีดาวนะ โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลย รอบนี้ขอสักห้าใบ อีฟ จูดาส เกลลิดัส ตัวอะไรก็ได้ มา โอ้โห ทากะ มันก็จะเสียดายหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร โอเคนะครับ เรายังมีรอบถัดไป มารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคนะ ก็ใช้เวลาหามาค่อนข้างเยอะนะ รอบนี้ขอสักสามใบเน้นๆ โอ้โห ใบเดียว ได้ออก้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แค่สองตัว มันก็จะประมาณนี้นะครับผม
ทั้งหมดก็เป็นได้แค่เครื่องมือเท่านั้นแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม